โยทุกคนวันนี้เราจะมาหา the best of the best ของ beyblade กัน มีคนเข้ามาคอมเมนต์ใน TikTok แชร์สูตรเพียบเลยอะรอบที่แล้วเจอุ้มได้ผลิตปีศาจมาตัวหนึ่ง เป็นปีศาจเจ้าฟินิกซ์ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปต่อกรกับเจอุ้มดี
แน่นอน
แต่วันนี้ผมจะเอาเซต beyblade ของคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใน TikTok ผมนะฮะ เอามาปราบเจอุ้มดูว่าเซตของใครจะเอาเจอุ้มลงบ้าง
วันนี้เรามาในลุควัยรุ่นอะไรเธอ
วันนี้เรามาในฟอร์มเด็กช่างนะฮะ อัปเดตหน่อย ช่วงนี้ฮิตเหลือเกินลุคนี้ หมวกนี้ฟรีนะฮะ
เอ้ยเขาชอบหมวก
ฟอร์มเด็กช่างอะเฟี้ยวเฟี้ยวของเจอุ้มเป็นฟินิกซ์นี่
เอ้ย
โอ้ท้าโชว์โคตรเท่
ดูท่าก่อน
เซตแรกที่คนแนะนำเข้ามาก็คือ Nightland 9-80 บิต DV Nightland คือสายอะไรเอ่ย มีแต่ Land Knight น่าจะเป็น Land Knight นะ เป็นอัศวินฉันนั้นอัศวินรัตติกาลไลฟ์9-80 ก็คืออันนี้
สีฟ้าฟ้าขอบเหลืองเหลือง
อ๋อ เฮ้ย มันสวยอยู่นะลูกเนี้ย สายเคาน์เตอร์นี่ว่า
อืม
ป้องกันเจอุ้มได้หรือไม่
อะไร
บิด DV อันไหนวะเนี่ย เหมือนจะไม่มีเลย
มีแต่ DB
น่าจะเป็นอันนี้นะ
DB หรือเปล่า
สายเคาน์เตอร์บวกอยู่นานมาน่าจะสู้เจอุ้มได้ ของเจอุ้มเป็นสายแบบ attack เต็มตัวเลยอะ feel เหมือน fighter ของเขาน่าจะเหมือนในพวกแทงลื่นๆทะแดฟินิกตัวเดิมทะแด อันนี้คำแนะนำจากชาวตักตัก 3 2 1 go ชุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มา
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย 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 เจอุ้ม เจอุ้ม ระวังนะ อันนี้เซตที่
เฮ้ย
the best of the best นะจ๊ะ อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
oh my god ชาวเน็ต มาครับ the best of the best
เฮ้ย
มาดิ
มันจะแพ้อีกแล้วเหรอ
แผลอะไรเอ้ยเอ้ย
ขอแต้มหนึ่งขอแต้มหนึ่ง
ไม่ได้
เอ้ย
เฮ้ยเซตนี้โหดวะ ตี ตี ตีเอ้ยเอ้ย
อุ้ยตีตื้นตีตื้น
โอ้โห เฮ้ยเซตเจอุ้มยังเอาอยู่วะ เฟ้นหา the best of the best มาครับ เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
มาดิมาดิ เอ้ยเอ้ยดับดับ
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับโอ้ย
อือ เอ้ย
เฮ้ยยังอยู่
โอ้โห เซตเจอุ้มโหดกว่า ไปฮะตกรอบมาคนนี้ ต่อไป พี่ต้องใช้ฟิลิปวิง160บิตเอฟิลิป <laughs> อันไหนวะเนี่ย งั้นถ้าผมเข้าใจน่าจะเป็นฟีนิกซ์เนาะแล้วก็160
160ตัวเดียวกับเขาเลย
อ๋อ แล้วก็บิต A
บิดเอคนละตัวเหมือนกันหมดเลยนะยกเว้นบิด
โอเค ตรงนี้มีคอมเมนต์2คน คอมเมนต์เข้ามาว่าใช้ใบมีดฟินิกซ์แล้วก็ใช้1-60นะฮะ แล้วก็ใช้บิตเป็นบิต A มาฮะ ดูว่าจะสู้กับสายเจอุ้มได้หรือไม่
ไม่ได้หรอก
ก็มาลองดู แต่เขาอยู่ข้างชาวเน็ตอยู่แล้ว คนคอมเมนต์เขาต้องแนะนำแต่สิ่งที่ดี มา เจ๊อุ้มก็สายฟีนิกซ์เหมือนกันแต่ต่างกันที่ตูดแค่นั้นเอง
ใช่ ตูดใครจะเหนียวกว่ากัน
ใช่ 3 2 1 go ชุด โอ้โห มาฮะมาฮะดูเดือด
อุ้ย
ฟีนิกซ์มันสู้กับฟีนิกซ์ด้วยกันเอง
ยังไงก่อนยังไงก่อน
ชน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะ อันนี้มันดีด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาชนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้
โอ้โห
ไปแล้วกระเด็นไปแล้ว <laughs> โดน
โดนไป 3 แต้มเลยเพื่อนๆ ทุกคน ไม่ผมจะตั้งใจเล่น ชน หาจังหวะดีๆ น็อกเกอุ้มให้ได้2 1ชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะทำให้ทุกคนเสียหน้าไม่ได้นะฮะ คำแนะนำจากชาวเน็ต
อ๋อ
ไม่ได้นะครับเพื่อนๆสองคอมเมนต์เลย สู้เจ๊อุ้มไม่ได้อ่ะโอ้เดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวค่อยเฉลยว่าเจ๊อุ้มใช้เซตอะไรถ้าของเจ๊อุ้มเป็น the best of the best อะนะ คนนี้สายฟินิกซ์แล้วแต่ว่าใช้ life 5-80อันนี้คนนี้ไม่บอกว่าใช้ bit อะไร
เธอต้องเลือกเองอะไรว่าเธอจะใช้ตูดอะไร
ทุกคนใช้ตูดอะไรดีอ่ะเขาคอมเมนต์มาแค่นี้งั้นใช้ตูดเดียวกับเจ๊อุ้มแล้วกัน
โอ้
โอ้โหนี่ไงใช้ตูดเดียวกันไง
โอเค
เพราะว่าเราไม่รู้นะว่าเขาใช้ bit อะไรไม่แน่นะเซตนี้อาจจะปราบเจ๊อุ้มได้ก็ได้
เอ้ยไม่ปรับไม่ได้หรอก
เฮ้ย เราต่างกันแค่ life แค่นั้นเอง 3 2 1 go ชุด ดูเดือดดูเดือดดูเดือด เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมแผ่ววะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โห ทุกคน แย่วะ เจ๊อุ้มโคตรไร้เทียมทานพูดเลยไอ้
เฮ้ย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  ดีๆลูก
มาครับมาครับ สู้เขาลูกผมจะตั้งใจเล่นนะฮะ ผมตั้งใจเล่นทุกแมตช์ ไม่มีออมมือให้เลยอ่ะเพราะผมต้องการล้มเจ๊อุ้มเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ว่ะได้ว่ะทุกคน
อ่อนให้เฉย
เฮ้ยไม่ต้องอ่อนดิเราจะหา the best of the best มาครับ รอจังหวะที่ถูกต้องแล้วก็
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไม่ลงวะ เอาไม่ลงวะ
ทำไมเก่งวะเฮ้ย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 
ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทีละหนึ่งว่ะ
สูสีวะ
เนี่ยนะ
ลูกมันใกล้เคียงกันน่ะมันต่างแค่ไลท์แค่นั้นเอง ชุด มา ชนชนมาชนกลับ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหมือนจะดับว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง เอ
ทุกคนเอาใจช่วยหน่อย เอ้ย
เฮ้ยแล้วอยู่นานด้วยนะ
แล้วอยู่นานเหมือนกันเลยชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาใครจะดับก่อนเฮ้ยโอ้โห
เขาได้เว้ย
โอ้โห มา เราต้องไม่ออมมือให้ แน่นอน
เฮ้ย
มาฮะ
แต้มเดียว
2 1ยิง
แต้มเดียว
แต้มเดียวเฮ้ยถ้าเอาเจอุ้มออกได้เราได้3แต้มเลยนะเราชนะเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะดับแล้วมันจะดับแล้ว
ยัง เกมยังไม่จบ
อย่าเพิ่งนับตบทหาร
โอ้
เฮ้ยตีตื้นมันสูสีวะมันหมัดมวยอะ
ย
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนจะแพ้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคะแนนนี้ตัดสินเลยนะทุกคน
เฮ้ย
ทุกคน ขอกำลังใจหน่อย
เราต้องอยู่ดิ
1 ไลค์1ไลค์
เราต้องชนะลูก
เอาเจ๊อุ้มออกนอกสนามที
เดี๋ยวแม่พาไปกินเนื้อหมู
เฮ้ย โอ้ไม่ได้ว่ะ
เย่เย่เย่
อันนี้หมัดมวยอยู่นะมันใกล้เคียงกันอ่ะอันนี้ก็คำแนะนำของชาวตอกตอกที่แนะนำมาก็หมดแล้วนะฮะสรุปสู้เจ๊อุ้มไม่ได้เจ๊อุ้มจะเป็น the best of the best ได้หรือเปล่าแต่วันนี้ผมยังไม่ได้โชว์ฝีมือของผมเลยจริงๆแล้วเบเบดนะฮะมันจะมีจุดอ่อนของมันอยู่ของแต่ละสายของเจ๊อุ้มเขาจะเล่นแบบแนวแบบสายสมดุลบวก attack ใช่ไหม
ได้
วันนี้เดี๋ยวผมจัดเซตสุดโหดเอาไว้รับมือกับพวกสาย damage จ๋าๆเลยดูว่าผมจะเอาชนะเจอุ้มได้หรือเปล่าเนี่ยครับผมใช้หน้ากากของอัศวินแล้วก็ผมใช้
ไม่ได้หรอก
light 5-80นะฮะ นี่เลยเอาไว้เหวี่ยงแบบแนวแบบสมดุลหน่อยแล้วก็บิดนะฮะเน้นสายถึกไปเลยผมใช้บิด N ก็จะเป็นแลนไนท์ 5-80N ตัวนี้เลยเชื่อผมยังไงก็ชนะ
นี่
เอ้ยมั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจมั่นใจเกิน
มั่นใจดิเพราะว่าเขาอะ ตัวตึงมาดีกว่ามาเร็วทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ใครเชียร์ผมนี่คอมเมนต์บอกเลยนะฮะเชียร์ใครเชียร์เจอุ้มหรือว่าเชียร์ผม
เดี๋ยวเขาดิ
นี่ มาครับ
เขาคือ the best
เขาพร้อมเคาน์เตอร์เจอุ้มแล้ว 3 2 1 go shoot เอ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้สะใจมาทุกคน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มาครับชุด
โอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
The best of the best แป๊บเดียวครับจบ สั้นๆง่ายๆได้ใจความทุกคน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
นี่นะ <laughs> บอกแล้วเป็นไงตึงไหม
ตึงมากเลยยังไม่ได้กดเลย
คือมันอาจจะไม่มีเซตที่ดีที่สุดหรือเปล่าแต่ว่ามันต้องแก้ทางกันได้ก็แค่นั้นเองโอเคถ้าเพื่อนๆไปเจอใครที่แบบเล่นเซตเดียวกับเจอุ้มนะฮะเอาเซตนี้ลองไปแก้ทางดูนี่เดี๋ยวผมทวนให้ใหม่ใช้ใบมีดของอัศวินเลยแลนไนท์แล้วก็ใช้ light 5-80แล้วก็ใช้บิดเอ็นนะฮะแตกแน่นอนส่วนดีๆนะฮะเคาน์เตอร์ได้สบาย ก็ให้เจอุ้มไปทำการบ้านมานะฮะว่าจะเอาชนะผมได้หรือเปล่าในรอบหน้า
ต้องไปนั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดแล้ว
ใช่แล้วเพื่อนๆคิดว่าเอาชนะผมได้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกสูตรมาเลยเดี๋ยวพวกเราไปลอง
ทุกคนเม้นต์มาบอกด้วยนะมีสูตรอะไรบ้างเดี๋ยวจะเอาไปเล่นตาม
โอเคก็ประมาณนี้ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโชว์เบเบ้ไปสักทีนี่เลยเซตนี้เลยทุกคน
แพ้เนี่ย
ฮ่าฮ่า